ครับสวัสดีครับเพ็ญเพชร พาเพลินครับพบกับช่วงพ่อบ้านเข้าครัว วันนี้ลูกสาวสุดที่รักอยากจะรับประทาน นะครับ หมูผัดซีอิ๊วเราเลยไปได้3ชั้นมาสวยๆนะครับ กะว่าทำครั้งนี้แล้วคงจะรับประทานได้สัก 2-3 วันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการทำเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือ หั่นนะครับ นี่จะทำแบบสูตรโบราณนะครับ สูตรแบบ นะครับ สูตรแบบอากงเลยเพราะอากงผมเนี่ย ชอบทำแบบชิ้นใหญ่ๆนะครับด้วยมีดโต้อาราดิน นี่นะครับหั่นอย่างนี้เลยนะครับ ชิ้นใหญ่นะครับ ทำชิ้นใหญ่เลยหั่น ที่เลี้ยงพวกเรามาแบบดั้งเดิมเลยนะครับเนี่ยทำแบบชิ้นใหญ่ๆ นี่คือ3ชั้นผัดซีอิ๊ว นะครับ ครับตั้งกระทะนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมัน หมูลงไปนะครับใส่น้ำมันหมูลงไป แล้วเอา3ชั้นที่เราหั่นเป็นชิ้นใหญ่ทอดเลยนะครับ ทอดก่อนเลย เอาไปทอดให้หนังสะดุ้งเลย ครับและหลังจากที่ใส่หมูลงไปแล้ว เราลืมบอกเจ้าที่ไม่นั้นจะไม่อร่อยต้องบอกเจ้าที่3ครั้ง นี่แล้วก็ทอดให้เหลืองสีเหลืองทองนะครับ สวยงาม ครับขณะนี้เราก็ทอดนะครับ เป็นสีเหลืองทองแล้วนะครับ สีเหลืองทอง แล้วก็เอาน้ำมันออกไป มากมายแล้วต่อไปก็ จะตักให้ เสด็จน้ำมันก่อนนะครับ ตักให้เสด็จน้ำมันเลย เอาแค่นี้พอ นี่หลังจากที่เราทอดน้ำหมู3ชั้นนะครับ สีเหลืองทองสะดุ้งสะดุ้งแล้ว ต่อไปเราก็จะมาเตรียมนี่เลย หั่นขิงนะครับ ซอยนะครับ ซอยเป็นชิ้นๆนะครับ ซอยขิงเป็นชิ้นๆนี่ และหลังจากนั้นก็ตามด้วยกระเทียม ช่วงนี้ อากาศหนาวฝนตกต้องใส่กระเทียมเยอะๆนะครับ นี่เลยนะครับ ใส่เยอะๆเลยกระเทียม ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันเล็กน้อย แล้วก็ นะครับเอาขิงนะครับลงไปทอด ตามด้วย กระเทียมสับ ช่วงนี้อากาศหนาวๆฝนตกๆนะครับ ต้องใส่กระเทียมไปเยอะๆเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายและความตื่นเต้น เอามาทอดเลยครับ เดี๋ยวก่อน ครับกระเทียมเริ่มเหลืองปุ๊บนะครับใส่เลยนะครับ3ชั้นลงไป นี่ใส่3ชั้นลงไปผัดให้หอมนะครับ เติมด้วยเกลือนะครับ เติมด้วยเกลือสัก ครึ่งช้อนกาแฟ ไม่ต้องให้เค็มมากนะครับ แล้วก็ตามด้วย ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำ ผัดเลยครับทีนี้ผัดเลย ผัดให้หอม ซีอิ๊วดำ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวอีกนะครับซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปสัก 1ช้อนโต๊ะก่อนผัดให้หอม ครับ เมื่อความหอมเกิดขึ้น ปะทะกับความร้อน ครับที่ติดอยู่ข้างกระทะ ครับความหอมที่ทำปฏิกิริยากับซีอิ๊วดำ แล้วมันหอมเกิดขึ้น หอมแบบไม่ไหม้ สิ่งที่ทำให้เนื้อมันนุ่มได้ก็คือหยอดน้ำลงไป ครับ ตั้งไว้ ให้เปื่อยนุ่มนะครับให้เปื่อยนุ่ม ครับหลังจากที่เราเติมน้ำแล้วจนเนื้อนุ่มกระชากวิญญาณแล้วนะครับเราก็ต้อง ผัดด้วยไฟอ่อนๆเพื่อให้ความหอมของซีอิ๊ว นะครับซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วแดงเนี่ย มันจะทำปฏิกิริยากับกระทะและจะทำให้หอมสะเทือนเลื่อนลั่นทั่วยุทธภพ นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะตักเสิร์ฟเลยนะครับตักเสิร์ฟเลยผัดให้น้ำแห้งก่อนนะครับจะไม่มีน้ำเพราะนี่มันไม่ใช่หมูหวานมันคือหมูผัดซีอิ๊วสูตรต้นตระกูลเลยนะครับเนี่ยอากงผัดให้กิน บ่อยๆนะครับบ้านเรา นะครับนะครับนุ่มน่ารับประทานแห้งๆน้ำขลุกขลิกขลุกขลิก ครับต่อไปก็เตรียมจานนะครับตักใส่จานเลยนี่ นะครับ นุ่ม ช่างภาพผมเนี่ย ตอนนี้น้ำลายไหลติ๊ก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 เลยนะครับ หลังตัก ใส่จานแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับหอมอบอวลไปด้วย ซีอิ๊ว นะครับซีอิ๊วแดง ครับสุดท้ายเลยเพื่อเพิ่มความแซ่บให้กับครอบครัวโดยเฉพาะ เมียผมนะครับนี่ภรรยาผมต้องใส่นี่ด้วยนะครับ ลูกโดดลงไป นะครับนี่ใส่ลูกโดดลงไปแล้วเดี๋ยวมาดูการรับประทานนะครับว่าจะเป็นยังไงว่าแซ่บเวอร์ขนาด
หมูผัดซีอิ๊ว สูตรต้นตระกูล พร้อม เสิร์ฟ มาดูกันเลยว่าคุณภรรยาและลูกๆจะรับประทานอย่างอร่อยอร่อยยังไง
ข้าวกันเลยค่ะ ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ น้องต้องค่ะสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มากินข้าว นี่พ่อบ้านทำนี่ค่ะ หมูซีอิ๊วให้ น่ากินมากค่ะ มาลูกมา กินกันเลย กินกันเลย นี่ค่ะ
ค่ะ
สูตรนี้ร้อยจังหู้ค่ะพี่น้องมา มาค่ะ นี่ นอกจากนั้นเราก็มี น้ำพริกมะขามนะคะ น้ำพริกมะขามแล้วก็ นี่ ผักมาทั้งสวนเลยค่ะ มีสตอค่ะ มีสตอ แตงกวาแล้วก็ถั่ว นี่ค่ะ มะระขี้นกนะคะ มะระขี้นก ลูกเล็กๆแบบนี้มะระขี้นก แล้วก็ มะเขือ มาค่ะ กินกันเลย ไม่รอช้า มาค่ะ มาค่ะ ก่อนอื่นตักน้ำพริกมาใส่ถ้วยก่อนนะคะ นี่ค่ะ เยอะๆเลย ชอบ น้ำพริกเผ็ดๆ มาค่ะ มาค่ะ ช้อนกลางรวมเลย มา อ้ำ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  ดูเลยลูก มาค่ะทุกคน ร่อย ร่อยจังหู้เหมือนเดิม มาละ โอ้ย พ่อบ้านยังไม่กิน พ่อบ้านยังไม่ได้เวลากินเลย <laughs> ก็บอกยังไม่หิว มือขำค่ะทุกคน มือคำ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ประโยชน์เยอะมะระขี้นก เอากลับอีกลูก ตักเองได้เลยค่ะลูก น้ำพริก น้ำพริกอร่อยมากเลยค่ะ น้ำพริกมะขาม อร่อยค่ะทุกคน มาค่ะ มาค่ะ เตรียมข้าวมากินกันพร้อมๆกันค่ะ อร่อย มาค่ะ ตอนไม่ใหญ่ น้ำพริกมะขาม หมูผัดซีอิ๊ว อร่อยจังลูกค่ะ ก็จะทักทายกันประมาณนี้นะคะ ทักทายประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆที่รับชมและก็ติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก